กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางไกลทางไกลลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลดจะพาเลาะชมสะพานลอยเนาะ ที่ยาวที่สุด เท่าที่ บ่าวลดเคยเห็นมาพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นถนน เทิดไทยพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ ปูยางใหม่พี่น้อง แล้วก็ตีเส้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม นี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดอยู่ที่ อ่าอยู่บนสะพาน บนสะพานลอยเนาะ อยู่แถวๆอ่า สถานีบางหว้าเนาะ เชื่อมต่อ กับสถานี อ่า บี ที เอส พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะพาเลาะชมว่า มันไกลส่ำใดแล้วก็เชื่อมไปฮอดไสแหน่พี่น้องเนาะ ตามมาเลยพี่น้อง ใต้สะพานเพิ่นก็มี ที่ให้ออกกำลังกายพี่น้องเนาะผู้ใดชอบเตะตะกร้อเนาะ เป็นสวนสาธารณะอีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะ ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะพาเลาะชมไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดนี่เด้อพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวบ่าวลดจะไปเยี่ยมบ้านพี่น้อง ใต้สะพานตรงอ่า แยกบางหว้าพี่น้องเนาะสถานีบางหว้าบ่แม่นแยกบางหว้า สถานีบางหว้า เพิ่นก็จะมีบริการตัดผมฟรีพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากตัดผมฟรีก็เชิญได้เลยพี่น้อง บ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องเพิ่นบริการฟรีเนาะเพิ่นทำบุญพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพาย่างเลาะไป อ่าสถานี บี ที เอส พี่น้องเนาะ ตามมาเลยพี่น้องเนาะ อ่าคลองตรงนี้พี่น้อง มาจาก อ่า ผ่านหน้าหน้าวัดลังบัวมาพี่น้องเนาะ อ่าถ้าผู้ใดอยากบ่อยากขี่รถเนาะสามารถนั่งเรือได้พี่น้อง นั่งเรือจากหน้าวัดลังบัว อ่าไปฮอด หน้า ไปฮอดหน้าวัด วัดปากน้ำพี่น้องเนาะเมื่อกี้บ่รถไทยเบิ่งเมื่อกี้พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่รถก็จะย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง คนก็บ่ค่อยมีตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกลิ้นแยะๆจักหน่อยพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดจักรยานพี่น้องเนาะผู้ใดเอาจักรยานมาเนาะ ก็สามารถเอาขึ้นมาแล้วก็มาล็อกไว้พี่น้องเวลาไปทำงานก็ ก็ อ่าบางคนอาจจะบ่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาเนาะ คันมีมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็ให้จอดข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีที่ให้จอดแล้วก็ล็อกคอเรียบร้อย ถ้าเป็นจักรยานเพิ่นสามารถเอาขึ้นมาข้างบนได้แล้วก็สามารถมาล็อกไว้เลยพี่น้องเพิ่นจัดที่ให้เรียบร้อยพี่น้องเป็นระเบียบเนาะถือว่า อ่าสะดวกสบายที่สุดพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีพี่น้อง ไปชมกันต่อเลยพี่น้อง อยู่บนสะพานพี่น้อง เพิ่นก็จะมีรปภพี่น้อง รักษาความปลอดภัยให้เฮาเนาะ กะ อ่าป้องกันทรัพย์สินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ปลอดภัย อย่างสูงพี่น้องเนาะ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะ อ่าเป็นประเทศที่เพิ่นพัฒนาเรียบร้อยพี่น้องเนาะ และเพิ่นก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ เป็นแบบอย่างให้ ประเทศ อ่าอาเซียนรอบข้างเนาะ บ่ว่าจะเป็นประเทศลาวคือบ้านบ่าวลดเองเนาะ ก็อยากให้มาเบิ่งพี่น้องแบบนี้พี่น้อง ทุกอย่าง perfect พี่น้องเนาะทันสมัย ประมาณนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะพาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่บ่าวลดกะกำลังเดินทาง ใกล้จะมาถึง สถานีบางหว้าเลยพี่น้องเนาะ ตามมาเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดกะเดินมาฮอดอ่า ถนนเพชรเกษมพี่น้องเนาะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกหรือห้าแยกไงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะขึ้นไปข้างบนพี่น้องเนาะ บ่แน่ใจว่าเพิ่นให้ถ่ายบ่พี่น้องแต่ว่ากะ ถ้าเห็นป้ายอ่าติดติดไว้ว่าห้ามถ่ายบ่าวลดกะจะบ่ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลดกะ จะย่างขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องขึ้นมา อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นสถานีบางหว้าพี่น้องเนาะ ตอนนี้รถก็อยู่ข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่สถานีพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่ารถจะเข้าไปข้างในพี่น้อง ตอนนี้รถก็อยู่ข้างในสถานีพี่น้องเนาะ นี่สถานีอะไรเอ่ยสถานีบางหว้าเหรอ บ่าวลดบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อพี่น้องครั้งแรกที่บ่าวลดขึ้นมา เห็นเพิ่นสร้างเสร็จแต่โดนแล้วแต่ว่ากะบ่ค่อยได้มีโอกาสเนาะ พี่น้องโอ้อลังการมากเลยพี่น้องเนาะ ข้างล่างนี่เป็นถนนนะพี่น้องข้างล่างนี่เป็นสี่แยกเนาะ ข้างบนเพิ่นกะจะมีอ่า รปภหรือว่า อาจจะมีคนทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ สะดวกสบายพี่น้องผู้ใดอ่าบ่อยากขึ้นบันไดก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้พี่น้องเนาะเพิ่นมีลิฟต์บริการให้สำหรับคนอ่า อ่าพิการเนาะหรือว่าคนแก่ชราพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวลดกะจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดเข้ามาดูคลิปจบกะขอบุญขอบคุณเด้อที่เขามาให้กำลังใจบ่าวลด